อ่าก็ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับช่างสองโคราชครับก็เหมือนเดิมครับไม่มีเวลาได้ลงคลิปมากเท่าไหร่ครับวันนี้อ่ามีคอนเทนต์ครับคอนเทนต์บางคอนเทนต์คือหลายคนขอมาหรือผมไปเจอในหลายๆคลิปอ่าของแต่ละคน ว่าพี่ครับเวลาเราเปลี่ยนคลัตช์สามก้อนน่ะเรา ควรเปลี่ยนแบบไหนและ ควรเปลี่ยนตัวไหนบ้างแล้วก็สิ่งหลักๆที่เราจะต้องเน้นน่ะมันมันมีตรงไหนบ้างบางคนน่ะเจอปัญหาคือคลัตช์สามก้อนของรถเวฟร้อยยี่สิบห้านะมันคือเจ้าปัญหาเลยคือมันจะดังเดินเบาก๊อกก๊อกก๊อกหรือเวลาออกตัวเงี้ยครับก๊อกก๊อกก๊อกเงี้ยครับมาดูใกล้ๆครับกล้องมาเนี่ย มาดูใกล้ครับ ก็ผมก็ไม่อยากที่จะ นอกเรื่องนะครับก็เข้าเรื่องเลยก็ดีกว่าครับแป้นก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือของแท้นะครับผมแนะนำนะครับผมแนะนำถ้าจะใช้นะครับพยายามใช้เป็นของแท้นะครับอย่าใช้เป็นของเทียบหรือของเทียมนะครับหลักๆเวลาเราเปลี่ยนเนาะ คนส่วนใหญ่เวลาเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนประมาณนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะ พอดีผมจะเปลี่ยนคลัตช์ก้อนพอดีเลย อ่า จะเปลี่ยนประมาณนี้เนาะ คลัตช์ก้อนถูกไหมครับมีก้อนนี่อันนี้เป็นสปริงมันนะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ครับคลัตช์ก้อนมันนะ อ่านี่นะคลัตช์ก้อนแล้วก็หลักๆก็ นี่ครับยางซับคลัตช์นี่เห็นไหมครับหลักๆเลยซับคลัตช์มันชอบแตกเห็นไหมครับซับคลัตช์มันชอบแตกแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะเห็นไหมที่ที่ผมหมุนไปให้ดูเนี่ยจริงๆอ่ะตัวเนี้ยมันเป็นมันมันมันเป็นจุดสำคัญของเวฟร้อยยี่สิบห้าเลยครับที่หลายคนมาเวลาเปลี่ยนนะ บางคนก็รู้แล้วบางคนก็ยังไม่รู้บางคนก็เหมือนจะตกม้าตายในในจุดนี้ไปด้วยก็คือ เวลาเราเปลี่ยนคลัตช์สามก้อนนะครับเราเราต้องเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยนแบบว่า อ่า เปลี่ยนเนี่ยเราต้องดูตัวนี้ด้วย ถ้าจะให้ดีนะผมแนะนำนะ อ่าขออภัยเรื่องเสียงนะครับแนะนำนะครับถ้า ถ้าจะให้ดีเราเบิกมาใหม่เราไปให้เขาเชื่อมมาก้อนตรงนี้เลยครับ บริเวณนี้ครับกันไม่ให้เสามันโยกได้ไงครับเห็นไหมครับ ให้มันนิ่งเลยครับอันนี้คือจุดจุดตายของเวฟร้อยยี่สิบห้าเลยใช้ไปนานตัวนี้จะหมุนแล้วทำให้รถมันดังแล้วบางคนก็คิดว่าเป็นยางซับคลัตช์หรือคลัตช์สามก้อนอาจจะห่างอาจจะหมดอะไรประมาณนี้ครับจริงๆจะจะให้ดีไม่ไม่แนะนำนะครับถ้ามันหมุนอย่างนี้แล้วให้เอาไปเชื่อมไม่แนะนำเลยนะครับคือมันมันจะไม่ได้ศูนย์นะครับให้เบิกของใหม่แล้วเอาไปเชื่อมนะครับเชื่อมมาก้อนนะครับเชื่อมอย่างละจุดก็ได้นี่ครับ แล้วก็ใช้ของใหม่ไปเลยอย่างเงี้ยทนแน่นอนผมบอกเลยว่าทนแน่นอนโอเคไหม มันทนแน่นอนครับผมบอกก่อนว่าก็ ก็อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ การดังผมว่าอ่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะดังอ่ะผมว่ามันน้อยลงแน่นอนหรือไม่ดังเลยเนาะคลิปนี้ก็มาสั้นๆมาเร็วไปเร็วครับโอเคครับขอบคุณมากครับยังไงก็ฝากติดตามกดอ่าถูกใจกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือถ้าใครยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไปก็วันนี้อาจจะเขินๆกล้องหน่อยก็ ก็อ่าทักเฟซส่วนตัวมาละกันปกติผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ